สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่ลอยกระทงปีนี้ กระทรวงศึกษาธิการฝากสถานศึกษาเข้มงวดการขายดอกไม้ไฟใกล้สถานศึกษา และเฝ้าระวังพื้นที่สุ่มเสี่ยงหลังเลิกเรียนค่ะ นายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าในช่วงเทศกาลลอยกระทงที่จะมีการจัดงานในหลายพื้นที่นั้น กระทรวงศึกษาธิการมีความห่วงใยในเรื่องของความปลอดภัยของเด็กและเยาวชน โดยเฉพาะการเล่นดอกไม้ไฟ ประทัด ฝากไปยังผู้อำนวยการเขตพื้นที่ผู้อำนวยการสถานศึกษาและสถานศึกษาให้สำรวจบริเวณโดยรอบโรงเรียนว่ามีการจำหน่ายดอกไม้ไฟประทัดหรือไม่ซึ่งหากมีการจำหน่ายใกล้กับสถานศึกษาถือเป็นเรื่องไม่สมควร เนื่องจากการจำหน่ายพลุประทัดดอกไม้ไฟ จะต้องได้รับใบอนุญาตและปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายกำหนด อย่างไรก็ตาม ประเพณีลอยกระทงยังเป็นประเพณีที่ยังต้องมีการสืบสานประเพณี ซึ่งการจัดกิจกรรมต่างๆ ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการจะมีการสอดส่องพื้นที่สุ่มเสี่ยงต่างๆ มั่นใจผู้ปกครองก็ดูแลบุตรหลานด้วยตัวเองเป็นอย่างดี
ปัจจุบันก็จะนับเป็นปีที่ 70 แล้วนะคะ
แน่นอนครับเรื่องความปลอดภัยครับของเด็กและเยาวชนเรื่องการเล่นดอกไม้ไฟ ประทัดเนาะตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่ ด้วยกฎหมายก็อยู่แล้วละครับว่ากำหนดนะก็ฝากไปถึงโรงเรียนด้วยว่าข้างๆโรงเรียนก็ไม่สมควรให้มีไอ้พวกเนี่ยสิ่งผิดกฎหมายมาขาย นะครับโดยเฉพาะใกล้ๆส่วนใหญ่ตอนผมเด็กๆเขาจะเห็นเนาะว่าบางทีเขาก็มาขายข้างๆโรงเรียนแหละเพราะว่าลูกค้าส่วนหนึ่งก็เป็นเด็กที่ชอบเล่น ก็ฝากไปผอ.เขตผอ.โรงเรียนว่าช่วยดูเหล่านี้ด้วยเนาะนอกจากขนมที่ไม่มีประโยชน์นะครับเป็นอันตรายบุหรี่ไฟฟ้าแน่นอนเราไงก็ยังเข้มข้นเรื่องจริงจังเรื่องการจำหน่ายดอกไม้ไฟใกล้ๆสถานศึกษาก็ต้องช่วยกันดู และเรื่องความปลอดภัยของเด็ก ก็ต้องช่วยดูนะฮะแต่กิจกรรมลอยกระทงเป็นกิจกรรมที่ยังต้องส่งเสริมนะครับสืบสานการประกวดการทำแต่เน้นความปลอดภัยเป็นหลัก